หอดไปหอดไป
ฮี ฮี
โอ้ย
ให้ร้องเพลง
ให้ร้องเพลงสู้เหรอ
โอ๊ยตายแล้ว พี่น้องผู้อื่นมันอยากฟังบ่ล่ะ อยากฟังร้องเพลงแสดงว่าติดตามมิ้นทาง TikTok ใช่ไหมคะในวันนี้มีใครติดตามน้องมิ้นมาดูบ้างคะ โอ้ คือต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยทั้งนักดนตรีและแดนเซอร์เราก็ค่อนข้างจะแบบว่า
ยังไงฮะ ครับ อ่ะ
<laughs> มียอด follow นะคะ
เออ
คือทุกคนนี้คนที่ตามมาดูคอนเสิร์ตลำไยอ่ะมาดูแดนเซอร์กับนักดนตรีไม่มีใครมาดูเราเลย
ครับ <laughs>
แฟนคลับแดนเซอร์เยอะ
เออ
แฟนคลับน้องมิ้นขอเสียงหน่อย โอ้
โอ้
นี่ แกะเพลงใหม่มาแล้วนะ
เพลงอะไรอ่ะ
นี่เคยฟังเพลงอะไรน้องมิ้นร้องที่ขอเพลงเนี่ยลากิเคยฟังไหม ลากิเคยฟังแล้ว
ได้ฟังเพลงอะไรอ่ะ
ซอมบี้เคยฟังไหม คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
น้องมิ้นร้องเหรอ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะเวอร์ชั่นน้องมิ้น
เออ
<coughs> เจ้ายะท่าเด้อมันลองได้อีหลีเด้ มันลองได้อีหลีเด้อันเพลงอันนั้นมันก็ลองมาแล้วเด้อีหยังก่อน เอา <laughs> ขอคีย์ให้น้องมิ้นหน่อยได้ไหมคะ จ้า สวัสดีครับ อะไรเดี๋ยวจะพึ่งเดี๋ยว พึ่งอะไรนะคุณพี่ เดี๋ยวนั่งตีจะเฝ้าเรียน เดี๋ยวอีหยังก่อนคุณพี่วังไดก่อน
อยู่ในเอ็นเป็นบ่ครับ
อยู่ละเอียดจังไดนี่สารคามนี่ สารคามนี่นี่ตะวันแดงสารคามอยู่ละเอียดอีหยัง ครับ
สารคามเลยครับผมแต่ว่าบ้านเกิดอยู่ในเอ็นบ่
อ๋อแมนจ่ายุสุวรรณภูมินี่กัดถามให้ตรงคำตอบข่อยแน่ เจ้าถามเลิกไกลคำตอบข่อยไว้ เอา ขอคีย์ให้น้องมิ้นหน่อยได้ไหมคะ ขอคีย์ เฮ้ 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 เฮ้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 
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะโย่คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะปริญญาไม่มี
เดี๋ยวยังบอก มันนั่นหอดทนมันก็เป่าลองแทน เอาไหม เฮ้ เฮ้ เฮ้
หอดไปหอดไป เอา สูจะแนมหนากันที่มันตลก มองไปด้านหน้าอย่างเดียวเลย
พี่น้อง แต่ละมือแต่ละเว้นนะเจ้าบังเนี่ยคอยต้องผัวอย่างกันกับมันนั่นนี่อย่างนี้ ซุ่มมูเจ้านี่บังมันแต่ในติ๊กต็อกนะว่าปวดหัวนะคอยนี่คอยนี่
เออ
แต่ละมือแต่ละเว้นนี่ เฮ้
โอ้โห
เฮ้เฮ้ เฮ้
ลอกแม่ลอกแม่
เฮ้ ฮี ฮี โอ้ย
โอ้ย บ่ได้ฟังดอกกูมื้อนี้
เฮ้ ไปอยู่มาเลไปขายโรตี มันขายบดีเลยขายหมีไปดำได้เงินได้คำมาซื้อให้ซื้อนาได้ให้ได้นาก็ย้อนหานี่ก็ย้อนมีนี่ล่ะก็ย้อนหานี่ก็ย้อนมีนี่ล่ะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
ลองลอง
มีงานให้ทำไหม
ปริญญาไม่มี
เดี๋ยว
เอาไหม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 
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะสองทีคนจนมีสิทธิ์ไหมคะเอาว่าว
ไม่ครับ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
คี
คนจน
คนจน
ช่วยตีกลองให้เป็นตรงคีย์เลยค่ะ
คิดนอน นักดนตรีบุญแมน บุญแมนฟัง คนตีที่คน no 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 คน โอเค หนึ่งสองสาม
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะคนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
มีงานให้ทำไหมคะ
งานให้ทำไหมคะมีงานให้ทำไหมคะ
เดี๋ยว
ปริญญา
คีย์บอร์ดกดคีย์สิคะ คนจนคนโอเคเอามาหนึ่งสองสาม
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะเอา
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
เฮ้ย
งานไม่ทำไหมคะ
ค่ะ
มีงานให้ทำไหมคะ
ค่ะ
ปริญญาไม่มีแต่ ไม่ใช่จ้า
มีอะไรอ่ะ
แต่ดาวมีไว้เบิ่งแต่ ความ
โอ้ย
เดี๋ยว มิ้น คือจริงๆมันได้นะแต่ว่า
ครูอายมากเลยนะ
มึงก็ช่วยดูจังหวะน้อย จังหวะคนดูทำหน้างงมึงก็พูดสวนเข้าไปเลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ตลกไหมคะเมื่อกี้ตลกไหม
support สุดๆ
support สุดๆขอบคุณมากนะที่รักนะโหน้ำตาไหลซาบซึ้งเลยเหรอคะเนี่ย น้ำตาไหลเลยบ่ น้ำตาไหลนี่ลิตนข่อยหรือว่าจังใดนี่น้ำตาไหลนี่ที่รักที่รัก เฮ้ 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 ฮี ฮัม ฮัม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 ดำ
ฮะ
ฮัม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 ดำฮัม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 ดำ
ไปเห็นเขาพูดอะไรมา สีชมพูด้วยนี่
เฮ้ ไปอยู่มาเลไปขายโรตี มันขายบอดีได้ขายหมีไปนำได้เงินได้คำมาซื้อให้ซื้อนาได้ให้ได้นากันย้อนหาดีๆกันย้อนมีนี่ล่ะกันย้อนหาดีๆกันย้อนมีนี่ล่ะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มี คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
ไม่ดังเลยไม่ดังเลย
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะเอ้ามีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มี แต่มี มี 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 มี
โอ้ย
ไม่ธรรมดาด้วย
เออ
แหลมด้วย
ว้าย เฮียนี่ไหม
ขอบคุณมากนะคะที่รักเมาบ่นี่กินหยังนี่ยังกินน้ำโคกบ่
กินน้ำโค้ก
เอาตายแล้ว ฮะ โอ้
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 กอกนะไม่ใช่ให้อมนะฮะ
ปาด โอ้ย กินโหลดเหลามันเกิดรุ่นเฮ้าดอก
ว้าย
เป็นไง
จาน
ทำอะไรไม่ได้อย่าเห็นล่วงอยู่หน้าห้องน้ำนะ <laughs> นี่แหละพูดอย่างเงี้ยตายมาหลายคนแล้วอ่ะ
<laughs> เออ
เหนื่อยไหมคะที่รัก ตัวนี้มาอันตรายต่อจิตใจนักดนตรีแต่เฮ้ย
ใจกูสั้นหมดแล้วเนี่ย
โอ้ โดยเฉพาะคุณพี่ชุดสีชมพูอ่อนนะ
โอ้ย
เสื้อมันเล็กไปไหมน่ะมันต้อง
เฮ้ย
มันสั่งมีสั่งนี่มันไซส์ XS น่ะเราต้องสั่งไซส์ L
ดีแล้วใส่อย่างนี้แหละดีแล้ว
โอ
ไป้แต่เล่าคนเดียวเบิ้งอันเบิดโต๊ะด้วยนะ
ย
อีสาวผู้ชายอยู่ในโต๊ะเรายังวะ
อีหยังก่อคุณพี่
ฮะ
ฮะ แต่งมาสู้ลำไยโอ้อย่างนี้ลำไยก็ไม่สู้เหรอ
จริงเหรอ <laughs>
จะเอาอะไรมาสู้เขาบ้องของเขาเนี่ยนั่นบ้องของเขาดู
โอ้ โอ้ย โอ้ยไงคือกันไงคือกันอีหยัง
หุย เห็นเลย
เห็นอะไร
นิ้วโปรตีน
พุทธะ เขามันสวยแบบเรียบๆเพื่อน
มันสอดโอ้คือมาไกลแท้เนาะเมื่อกี้ตาเนาะ
ธนาคารหารได้บักนี่
มี เจ้าคิดเบิงมันยางแต่ฟังผุนหลัดมาหอดพี่เนี่ย หัวตะลดลมมากขามึงเศร้าเจ็บหรอบอกพวก คือยางไว้แท้
เดี๋ยวมือกลองนั่งครับนั่ง
ฮะ โอ้โห
นั่งตีกลองนะฮะ
มือกองเขานั่งตีค่ะแมน
ครับไม่ได้ให้ยืนนะฮะ
บุญแมนมือกองเขานั่งตีกองเราจะมายืนตีกองอะไรอ่ะ โอ้ยสารคามเพชรดากตีข่อยปวงคักเด้อสู
แดนเซอร์ต้องสู้เขาแล้ว
ไหนดูซิแดนเซอร์ แดนเซอร์ เดี๋ยวอย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าเดี๋ยว
เดี๋ยว เม้น
อุ้ย
เอ้ามันคืออยู่ต่ำใช่ปะ
ภูมิใจในตัวแดนเซอร์ไหนดูสิคะ ไหนดูสิคะ โอ้โห โอ้โห นี่โดนยิงไม่ตายนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ลูกกระสุนคาอยู่นี่ <laughs>
หนาไหล
นี่ฟองน้ำลายแห้ง สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
เซอร์
ไหวไม่ไหว
ไหว
ไหวไม่ไหว
ไหว
ไม่ไหวบอกไหวไหวไหวครับโอเค
วะ โอ้โห ไหวไปครับ
สู้จังไหนก็ได้ให้ชนะแย่นั่นแล้วนุ่มใหญ่คักเว้ย
ว้า ที่จะได้กับสูแล้วดอกกูว่า
ยังก่อ ร้องเพลง
ฮะ